สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวแฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษและก็ทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ สี่แยกไฟแดงนะครับโรงพยาบาลราษีไศลนะครับมื้อนี้ก็เป็นเต็นท์บริการประชาชนเพิ่นนะครับคุณผู้ชม มื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งระดับน้ำในแม่น้ำมูลนะครับว่าเป็นจังใดกันนะครับคุณผู้ชมครับ ว่า น้ำในแม่น้ำมูลเพิ่นลดแน่บ่นะครับคุณผู้ชมครับ ตามที่มองโดยสายตาเนี่ยก็ถือว่าลดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็ยังสูงอยู่ครับถึงแม้ว่าน้ำสิลดแต่ก็ยังสูงอยู่ครับพี่น้อง น้ำเริ่มดำๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสถานการณ์น้ำนะครับบริเวณของแม่น้ำมูลนะครับวันที่ 19 ตุลาคมพ.ศ. 2565 นะครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์น้ำบริเวณของแม่น้ำมูลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องย่างเบื้องน้ำครับพี่น้อง ทั้งพูนนะครับเห็นอยู่ก็สิเป็นหลังคานะครับของวัดไต่นะครับคุณผู้ชมครับทั้งพูน วัดกลางก่อนนะครับเห็นวัดกลางก่อนแล้วก็สิเป็นวัดไต่นะพี่น้อง ที่เห็นอยู่ทั้งไกลๆตอนหน้าเฮาก็คือวัดกลางนะครับพี่น้องแล้วก็ถัดไปก็เป็นวัดไต่ครับ แล้วก็ตรงนั้นก็สิเป็นฐานบั้งไฟนะครับพี่น้องครับ ทางพุ่นก็เป็นเต็นท์บริการประชาชนที่ข้ามฝั่งไปบ้านหนองอึ่งนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งระดับน้ำฝั่งนี่กันครับพี่น้องครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ยังถือว่าสูงอยู่แต่ก็ยังดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับระดับน้ำลดมื้อนี้น่าสิประมาณสัก7 เซนติเมตรนะครับคุณผู้ชมครับที่ลดลงนะครับคุณผู้ชม แต่ถึงแม้ว่าสิลดแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกว่าก็ยังสูงอยู่คือเก่านะครับรถ บ่สามารถที่สิผ่านได้นะครับการสัญจรนะครับประชาชนที่สัญจรจากฝั่ง อำเภอราษีไศลข้ามไปบ้านหนองอึ่งนะครับก็ต้อง นั่งเรือที่เจ้าหน้าที่เพิ่นจัดให้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรือ ข้ามฝั่งนะครับจากราศีไปบ้านหนองอึ่งนะครับพอ ลงจากเรือบ้านหนองอึ่งแล้วก็มีรถตู้นะครับคุณผู้ชมครับรถตู้ รับส่งนะครับจากบ้านหนองอึ่งเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ รถตู้ก็น่าสิมีค่าบริการนะครับบ่แม่นรถบริการฟรีเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้บริการฟรีแล้วครับก็คือเก็บเงินโดยปกตินั่นแหละครับรถตู้จากบ้านหนองอึ่งครับ ประชาชนที่เดินทางนะครับจากอำเภอราษีไศลไปบ้านหนองอึ่งนะครับนั่งเรือไปนะครับพี่น้องแล้วก็ ลงเรือแล้วก็ขึ้นรถตู้เข้าจังหวัดศรีสะเกษได้เลยครับคุณผู้ชม รถทุกชนิดนะครับไม่สามารถผ่านได้นะครับเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดผ่านนะครับบริเวณจากอำเภอราษีไศลข้ามไปยังแยกส้มป่อยนะครับหรือว่าข้ามไปยังบ้านหนองอึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับรถไปรษณีย์นะครับเพิ่นก็มาส่งไปรษณีย์หม่องนี้แหละครับมาส่ง ลงเรือหม่องนี้แหละครับพี่น้องครับรถข้ามไปบ่ได้นะครับพี่น้องครับ นั่นก็คือสถานการณ์น้ำนะครับในบริเวณของแม่น้ำมูลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษประจำวันที่ 19 ตุลาคม พ.ศ.
2565 นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ รับชมรับฟังจากเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษและทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ